สวัสดีครับ ผมช่างเจมส์นะครับจากร้าน JKT วันนี้อยู่กันที่ร้าน JKT เลยนะครับ วันนี้ มารีวิวนะครับเป็นลำโพงโมนะครับ 8 นิ้วเฟสปลั๊กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรงนะครับผม ตัวแรงอัดได้เยอะนะครับ ตัวนี้จุดเด่นเลยคือจุดเด่นของเขาเลยก็คือรายละเอียดเขามาครบมาก แล้วก็ตัวแรงอัดได้เยอะนะครับ ตัวนี้อัดไปเลยขาแรงนะครับ ตัวนี้ผมรับประกันว่าแจ่มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงจะได้ประมาณไหนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เพิ่งมาใหม่เลยของแบรนด์อัลไซเมอร์นะครับ ผมเป็นตัวแทนของจังหวัดพัทลุงนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าเสียงจะได้ประมาณไหน เดี๋ยววันนี้ผมขอเปิดเป็นเพลง ที่เน้นรายละเอียดนิดนึงนะครับ ขอเป็นเพลงลูกทุ่ง นะครับ ของคุณเอกชัยศรีวิชัยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังกันดู วันนี้ผมอยากในการรีวิวครั้งนี้ครับ ผมอยากให้ คนที่ฟังรีวิวนะครับ ลูกค้านะครับ ที่ฟังรีวิวตรงเนี้ย ผมอยากให้ใช้เป็นหูฟังนะครับผม นะลองฟังรายละเอียดกันดูนะครับ ลองฟังดูนะครับ เดี๋ยว ขอเปิดเป็นเพลงดูนะครับ
กางเกงตัวเก่า รองเท้าตลาดเปิดท้ายเสื้อขาวแขนยาวเขาให้ พ่อเอาใส่ไม่อายผู้คน พ่อเรียนมาน้อยตามต้อยในสายตาคน ใครว่าอย่างไรไม่สน ลูกหนึ่งคน นั่นคือแรงใจ พ่อทำงานหนัก ไม่พักพ่อไม่เคยท้อ เป้าหมายคือลูกเรียนต่อลูกของพ่อไม่อายผู้ ใด พ่อตื่นตี 3เดินตาม
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมรีวิวมากครับสวัสดีครับ